วันนี้นะมาในหัวข้อนี้เลย เพิ่มพลัง SUPER HERO ในการทำออนไลน์ แชร์เก็บไว้เลยจ้ะทุกคนแชร์ capture ไว้ก็ได้นะจ๊ะที่การเพิ่มพลังนะคะในการทำออนไลน์ให้กับตัวเองสำหรับคนที่ท้อง่ายหรือคนที่รู้สึกว่าหมดพลัง หรือแม้แต่จริงๆแล้ววิธีการนี้นะคะมันไม่ได้ใช้แค่กับการทำออนไลน์หรอกนะ คุณสามารถเอาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันคุณได้เลย โดยที่คุณให้ยึดหลักนี้ค่ะ นั่นก็คือข้อที่1นะจ๊ะ ให้นึกไว้เลยว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำต่อไปนั้น คุณอยากที่จะมีไลฟ์สไตล์แบบไหน อยากที่จะมีชีวิตแบบไหน คุณนึกไปเลยสิ่งที่คุณอยากที่จะมี อยากที่จะเป็น อยากที่จะเห็นตัวเองในอนาคตอยากเป็นแบบไหน นึกได้เลยโดยไม่มีข้อจำกัดเลยนะคะ คุณสามารถใช้หลักคิดนี้ไปเป็นหลักยึดในการปฏิบัติได้เลยว่า ให้ยึดว่าคุณอยากมีไลฟ์สไตล์แบบไหน แล้วคุณเอาสิ่งที่คุณจะทำมาเติมเต็มมาจับนะคะ แล้วก็มองว่าสิ่งที่เราจะทำต่อไปนั้นน่ะมันสามารถตอบโจทย์หรือให้ไลฟ์สไตล์นั้นกับเราได้ไหม แล้วพอเราได้ทำเราก็มีความสุขครูจะอยากจะแบบ บอกคือบอกจากประสบการณ์อันนี้คือส่วนตัวนะ ครูว่าสิ่งที่ให้ไลฟ์สไตล์ที่คนส่วนใหญ่ต้องการได้ แล้วก็ทำได้ง่ายก็คือทำออนไลน์ แล้วก็ทำอสังหาริมทรัพย์ ทำไมถึงพูดแบบนี้ เพราะครูทำสองอย่างนี้สำเร็จมาแล้ว แล้วมันก็ให้ไลฟ์สไตล์ที่ดีมากที่เราสามารถใช้เวลาทำอะไรก็ได้ ซึ่งมันอาจจะมีอาชีพอื่นที่คุณชอบอยู่แล้ว คุณก็เลือก way ของคุณเลย เพราะว่าการทำสิ่งที่ตัวเองรักนั่นแหละ มันคือสิ่งที่มีความสุขที่สุดแล้ว แต่ก็ดูด้วยนะว่าสิ่งที่เรารักนั้นมันตอบโจทย์ให้กับไลฟ์สไตล์ที่เราต้องการได้หรือเปล่า และพอคุณมองเห็นไลฟ์สไตล์ที่คุณต้องการแล้วเนี่ยนะคะ คาถาหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นข้อที่2เนาะของหลักคิดนะคะที่ครูจะให้นะคะ ก็คือ ถ้าคุณมีเหตุผลที่ยิ่งใหญ่พอว่าคุณทำสิ่งนั้นไปทำไม คุณทำเพื่ออะไร ถ้ามันยิ่งใหญ่พอ คุณจะมองเห็น คุณจะเข้าใจว่า มันไม่มีสิ่งไหนที่ให้คุณได้แล้วอะ่ะ มันคือสิ่งนี้แหละที่คุณจะต้องทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้มันสำเร็จแล้วคุณจะได้ทำไมนั้นของคุณที่มันยิ่งใหญ่พอนั่นแหละค่ะ ก็นี่แหละเป็นเรื่องที่พอคุณมีทำไมที่มันยิ่งใหญ่พอ คุณก็จะมีพลังในการที่จะทำสิ่งนั้นให้มันเกิดขึ้น ให้มันสำเร็จโดยที่ คุณจะเลิกท้อบ่อยๆ เพราะพอคุณเลิกท้อคุณมามองที่เป้าหมาย โอเค ถ้าฉันทำได้มันคุ้ม แล้วถ้าคุณมุ่งหน้าทำต่อไป มันต้องสำเร็จได้แน่นอนนะคะ นี่นะคะครูสรุปเอาไว้ให้เป็น2ข้อตรงนี้ 2 ข้อนี้แหละ ที่จะทำให้คุณมีพลังอยู่เรื่อยๆ มีพลังตลอดเวลานะคะ มีพลังในการที่จะสร้างสรรค์เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆได้อย่างไม่ย่อท้อและสุดท้ายพอคุณไปถึงปลายทาง คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆเนี่ยแหละคือการที่เราทำไลฟ์สไตล์แล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันต้องเข้ามาสอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ของเรา มันมีอยู่2อาชีพที่สามารถให้คุณได้ใช่ไหม นั่นก็คือการทำออนไลน์กับการทำอสังหา ยิ่งถ้าคุณทำออนไลน์กับอสังหา2อย่างควบคู่กันไปเนี่ยนะ มันคือซุปเปอร์เลย เพราะว่าคุณสามารถใช้ statement จากการทำออนไลน์นี่แหละจ้าไปใช้ในการกู้และก็สร้างอสังหาริมทรัพย์เพิ่มได้มหาศาลมาก มีพลังทวีอันหนึ่งที่ทุกคนมีอยู่ในมือ และมันสามารถใช้เพื่อสร้างความสำเร็จ ให้กับตัวเองได้ นั่นก็คือ พลังทวีจากการทำออนไลน์ค่ะ มันเป็นพลังทวีที่สุดยอดยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันสามารถช่วยให้เราในวันนี้คนที่ปกติไม่มีใครรู้จัก แต่เราสามารถที่จะ สร้างช่องทางหรือว่าช่องทีวีของตัวเองเนี่ยแหละ ขึ้นมาแล้วคนรู้จักเรา แล้วคนก็ติดตามเรา แล้วเราก็สามารถที่จะ ทำธุรกิจผ่านทางออนไลน์ ผ่านทางการไลฟ์ ผ่านทางการทำคลิปกัน ผ่านการนำเสนอสินค้าให้ไปถึงสายตาคนแบบหลักแสนหลักล้านได้จากการนั่ง อยู่ที่บ้านแล้วมันก็ฟรีด้วย หนังสือเปลี่ยนเลนเป็นเศรษฐีนะคะ เขาก็เขียนเอาไว้เหมือนกันว่าการที่คุณจะสามารถที่จะเปลี่ยนเลนไปเป็นเศรษฐี หรือว่าเปลี่ยนฐานะทางการเงินได้แบบเร็วที่สุด นั่นคือการทำธุรกิจค่ะ แล้วธุรกิจในยุคนี้ก็ต้องอะไรออนไลน์เท่านั้น เพราะว่าคุณจะสามารถสร้างตัวเองได้แบบใช้ต้นทุนน้อยมาก และสามารถสร้างผลลัพธ์ได้ มหาศาลค่ะ ก็ สำหรับคลิปเนี้ยคุณสามารถเอาไปปรับประยุกต์ใช้กับชีวิตในการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่อะไรก็ได้เนี่ยทุกอย่างสามารถใช้ได้เลย สำหรับวันนี้ก็ลาไปแล้วนะคะทุกคนรักทุกคนนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจครูบีลีฟแล้วก็แชร์ออกไปให้ครูบีลีฟด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ